เรามาดูในส่วนของประโยชน์ของทินเนอร์กันบ้างนะครับ โดยผมจะพูดถึงประโยชน์ที่ใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูทอสที่ช่อง DESCI นี้ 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 แล้วก็นี้ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสารที่ชื่อว่าทินเนอร์นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเจ้าทินเนอร์เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอย่างไร มันจะมีประโยชน์อย่างไร เราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ ชื่อสามัญหรือว่าชื่อที่เราใช้เรียกกันทั่วๆไปก็เรียกว่าทินเนอร์นั่นเองนะครับ มีชื่อทางการค้าว่าทินเนอร์ เอ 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 หนึ่งร้อย มีสูตรทางเคมีว่า ซี เจ็ด เอช แปด หรือ ซี เซเว่น เอช แปด นั่นเองครับ เรามาดูคุณสมบัติของทินเนอร์กันบ้างนะครับ โดยทินเนอร์มีลักษณะเป็นของเหลวสีใส มีกลิ่นฉุน ระเหยได้ เมื่อระเหยจะไม่มีคราบ โดยทินเนอร์เป็นสารผสมจากหลายๆสาร เป็นสารจำพวกเมทานอล เบนซิน และคลอริเนเต็ดไฮโดรคาร์บอน เป็นสารประเภทโทลูอิน โดยโทลูอินเป็นสารตัวทำละลายอินทรีย์ เรามาดูในส่วนของประโยชน์ของทินเนอร์กันบ้างนะครับ โดยผมจะพูดถึงประโยชน์ที่ใช้กันอย่างกว้างขวางนะครับ ใช้มากในภาคอุตสาหกรรมสี อู่ซ่อมรถ ใช้ในการล้างอุปกรณ์ ใช้ในการเช็ดคราบครับ เรามาดูข้อควรระวังในการใช้ทินเนอร์กันบ้างนะครับ เราควรระมัดระวังอย่าให้ทินเนอร์โดนสู่ผิวหนัง อาจจะทำให้ผิวหนังแห้ง ระคายเคือง อาจถึงขั้นผิวหนังอักเสบได้ครับ เราควรระมัดระวังอย่าให้ทินเนอร์กระเด็นเข้าตาเป็นอันขาด อาจทำให้เราปวดแสบปวดร้อน หรือทำให้เราอาจมีน้ำตาไหลได้ครับ เราควรระมัดระวังอย่าสูดดมทินเนอร์เข้าไป อาจทำให้เราแสบจมูก ปวดศีรษะ วิงเวียนศีรษะ อาจถึงขั้นหมดสติไปได้นะครับ เราควรระมัดระวังอย่าให้ทินเนอร์เข้าปาก อาจจะเกิดอาการคลื่นไส้ ปวดท้อง แสบท้อง อาจจะทำให้เราหมดสติไปได้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ